หลังจากกินข้าวแล้วแม่นบ่ พวกเราก็จะพากันออกเดินทางได้ เดินทางไปไสวะติ มื้อวานตอนฉันที่กลับมาฮอดน่ะนะ พอแต่มาฮอดห้องแม่นบ่ ฉันก็ได้โทรหาน้องอัดค่ะ โทรหาน้องอัด พอแต่น้องรับสาย ฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ น้อง พี่มีเรื่องจะขอร้อง ฉันยังบ่ทันได้เว้าอีหยังดู น้องอัดว่าจั่งใดฮู้บ่ มาเลย ได้เลย ว่าซั่น เดี๋ยว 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 ฟังพี่ก่อน ฉันเลยว่าจั่งซี้ เพราะว่าหยังติ ตั้งแต่ฉันคบกับน้องอัดมานะ ฉันไม่เคยขออะไรน้องเลยนะหญิง ขออยู่สองอย่างค่ะ อย่างแรกก็คือตอนขอที่ให้ทองมาอยู่กับน้องอัดนั่นแหละ แล้วก็รอบนี้ล่ะค่ะ รอบที่ขอก็คือ ฉันขอน้องว่าจั่งใดฮู้บ่ น้อง แม่พี่กับน้องพี่อ่ะจะมาเล่นด้วย จะมาอยู่ด้วยอยู่ที่ระยองวันสองวันนี่แหละ แล้วน้องพี่อยากจะเจอทองมาก ขอให้น้องกับแม่ไปหาทองได้ไหมอยู่ที่บ้าน โอ้ย มาเลย มาเลย ว่าซั่นว่า มา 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 มาได้เลย มาได้เลย มาได้เลยนะ พี่ดุจมากี่โมง ไม่ต้องขงต้องขอหรอก นี่แหละหญิง ความน่ารักของซีอีโอ เฮ็ดให้ฉันแบบว่าจนว่าคบกันมาเท่าซุมื้อนี้ฉันบ่กล้าขออิหยังน้องเลยเด้ นี่ล่ะสิ่งที่ฉันขออยู่สองอย่างนี่ล่ะ ขอก็คือขอเอาบักทองมาอยู่นำ แล้วก็ขอให้น้องฉันน่ะนะมาเยี่ยมบักทอง มาฮอดเพิ่นก็ฟ้าวมาฟ้ายเอาหลานเพิ่นเลยเด้อนั่นน่ะ แต่ว่าหลานเพิ่นน่ะย้านน้าอัด น้าอัดมากนะ <laughs> แต่ว่ามิวมิวน่ะเพิ่นแล่นตำน้าอัดเลยเด้ เพิ่นดีใจบักคัก เพิ่นได้พ้อน้าอัดน่ะ แล้วเพิ่นก็ถามหาน้องเลย บูบินอยู่ไหน น้าอัดก็เลยว่า นู่นนู่นนู่น ไปปลุกบูบินอยู่ข้างบน บูบินยังไม่ตื่น เมื่อคืนนอนดึก ก็คือจั่งว่านั่นแหละ มันเป็นวันหยุดเนาะ และนี่บักน้อยๆนี่จักหยังดอก ยิ้มใส่ทุกคน เฟรนลี่กับทุกคน บอกแล้ว ยิ้มใส่ทุกคน แต่ห้ามอุ้ม <laughs> จากนั้นน้องอัดว่าจั่งใดฮู้บ่ ไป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  ไปอยู่ในคอกไปหญิง อยากสิบอกว่าคอกเนี่ยน้องอัดเอามาไว้เพื่อดินแดนคักๆเลยเด้นี่ น้องว่าจั่งใดฮู้บ่ นี่เอาไว้ให้ดินแดนเลย อัดเอามาไว้ให้ดินแดนคนเดียวเลย ว่าซั่นว่า ป๊าดโถ คือคอกเนี่ยที่จริงเป็นของน้องลีโอแม่นบ่ แต่ว่าตอนนี้สัมปทานให้ดินแดนแล้วค่ะ แต่ว่าใดๆคือดินแดนต้องมาเล่นเองอยู่ระยองนะ <laughs> นี่ล่ะ บอกเลยว่าความน่ารักของผู้หญิงคนนี้นะบ่มีที่สิ้นสุด เป็นคนที่แบบว่ามีแต่เป็นผู้ให้ แต่ว่าน้องอัดน่ะนางบ่แม่นคนที่ว่าให้ซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้หญิง น้องดูคนค่ะ น้องเป็นคนเบิ่งคนแล้วก็คัดคนบักคักเลย หลังจากนั้นนี่บักเสื้อดำๆมันทนบ่ไหว มันคิดฮอดบักทองแฮง มันฟ้าวย่างดุมๆๆไปหาบักทองเลย น้องอัดก็เลยว่าเปิดเลย เปิดให้มันออกมาเลย ว่าซั่นว่า ล่าสุดนี่ นี่มันดมกลิ่นบักปอนค่ะ ดมกลิ่นแล้วก็เฮ็ดหน้างงๆ แต่ว่ากระดิกหางอยู่เด้ แต่ว่าบักปอนออกจากมันไป 2 ปีน่ะหญิง ฉันยังจำได้เลยว่าตอนแม่ฉันเว้าให้ฟังว่าตอนบักปอนไปญี่ปุ่นใหม่ๆน่ะ หญิงเอ้ย มันไปนอนอยู่ใต้ท้องรถปิกอัพบักปอน ไปนอนอยู่หั่น ไปนอนอยู่หั่นตลอด รอแบบว่านอนรอว่าบักปอนสิกลับมาตอนใดจังซี้นะ ไปนอนอยู่เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์ ข้าวบ่กินเลย แล้วตอนนั้นแม่ฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ มันติดแม่แฮง มันยอมกินข้าวถ้าแม่เอาข้าวไปให้มัน ว่าซั่นว่า คือจั่งมันตรอมใจแหม มันคิดฮอดเจ้าของมัน แล้วก็คือจั่งมันเหลียใจพร้อมว่าบักปอนถิ่มมันไปญี่ปุ่นน่ะนะ ตอนนั้นน่ะนะ แต่ว่าบักปอนน่ะบ่ได้พ้อมัน 2 ปีแม่นบ่ มันก็เลยบ่ค่อยคุ้นกับบักปอน แต่นี่ค่ะ มันคุ้นกับแม่ฉันแฮง เพราะว่าแม่ฉันเที่ยวมาหามันดูเนาะ ทองเอ้ย ทองมาอยู่นำแม่อัดแล้ว ทองมาอยู่นำแม่อัด ทองอ้วนท้วนสมบูรณ์บักคัก แล้วเบิ่งหางงามบักคักหญิง ขอบคุณแม่อัดเด้อครับ ขอบคุณแม่อัดที่เอ็นดูทอง ถ้าบ่มีน้องอัดก็บ่รู้ว่าทองสิเป็นจั่งใดนั่นนะ เพราะว่าตอนนั้นบักปอนกับเมียก็ระหองระแหงกับเมียเก่ามันน่ะนะ มีปัญหากันทะเลาะกันนั่นนู่นนี่แม่นบ่ โอ้ย ขนาดรถมันน่ะหญิง รถปิกอัพที่มันเอาไปขี่ รถคันขาวๆ รถเชฟมันน่ะนะ เมียมันก็เอาไปขายแล้วค่ะ ไปขายจำทางใดบุ เขาก็หอบรถหนีบัดนี้ โอ้ย แล้วคนที่รับกรรมก็คือน้องฉันค่ะ เพราะว่ามันเป็นเจ้าของรถ จักอีหยังพัวพันกันอุจูอาจาแฮงสู ฉันก็บ่รู้นำพวกมันเด้ว่าพวกมันสิมีปัญหาในสภาพคล่องเรื่องการเงินอีหยังกะดอกกะเดี้ย แต่ว่ามันพากันเอาตัวบ่รอดแหม และนี่ตรงนี้ก็เป็นเนสเซอรี่เด็กน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ฉันน่ะโอ้ยปวดประสาทนำหญิง เด็กน้อยหลายคนฮ้องโฮโปปีก เทิงยาดของกันเทิงไห้ แต่ว่าน้องอัดว่าจั่งใดฮู้บ่ พี่ดุจ แต่อัดชอบนะแบบเนี้ย อัดชอบให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองแหม มันวิ่งมันดูเจี๊ยวจ๊าว มันดูแบบว่าสนุกดีว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ยน้อง พี่ละเป็นไมเกรน พี่ละเป็นประสาท ฉันเลยว่าจั่งซี้ ไม่ ไม่ อยู่กันหลายคนอบอุ่นว่าซั่นว่า และนี่มื้อนี้ค่ะ มีของโปรดอีกแล้วค่ะ ของโปรดหยังว่าติ น้องอัดบอกว่าฉันมักกินแม่นบ่ น้องอัดก็เลยให้ป้าล้นค่ะ เฮ็ดต้มเส้นไว้ให้ ต้มเส้นสูตรกาฬสินธุ์ของป้าล้นเลยเด้อ และมีซีอีโอเป็นคนทำให้กินค่ะ บอกเลยว่าต้มเส้นนี่หอมบักคัก แล้วป้าล้นใส่ลูกชิ้นไก่นะหญิง ลูกชิ้นไก่แบบว่าแซ่บบักคักเลย ตีนไก่ก็เปื่อยๆ ฉันน่ะห่างท้องเด้ เพราะว่ามื้อเช้าบ่ค่อยกินปิ้งไก่ เพราะว่าหยังติ ห่างท้องเพื่อสิมากินนี่แหละค่ะ ต้มเส้นนี่ล่ะ บอกเลยว่ากินต้มเส้นฝีมือป้าล้นทีไรไม่ผิดหวังแน่นอน สิลองถามสูตรป้าล้นอยู่ สิเอาไปเฮ็ดสู่พ่อปู่กับแม่ย่ากินอยู่บ้านอยู่ขอนแก่น มันสิคือลาวบ่บุ <laughs> แต่ว่า ณ ตอนนี้ลูกชายฉันตื่นตั้งแต่ 6 โมงหญิง เท่าปานนี้ 11 โมงแล้ว ยังบ่ทันได้นอนอยู่ค่ะ แล้วเบิ่งนี่ เบิ่งสภาพตอนนี้ สิหลับคารถแล้วค่ะ บ่ได้ค่ะ บ่ได้ ต้องพานอนค่ะ <laughs>